คลิปนี้นะครับก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe กดกระดิ่งกดติดตามให้ด้วยนะครับทุกคนโอ้ปอเก้าครับโอ้หวานเจี๊ยบครับทุกคนอย่างนี้ครับหวานหวานเลยนะครับผมนี่ครับเรียบร้อยปอแปดเดี๋ยวมาเทียบกับปอเก้านะครับ ยังไงครับหนึ่งร้อยมาแล้วครับผม กราบสวัสดีนะครับวันนี้นะครับก็ ไม่ได้อยู่เกมสล็อตนะครับไม่ได้มาปักสล็อตก็ไม่ได้มาเล่นบาคาร่านะครับแต่วันนี้มาเล่นเกมไพ่นะครับทุกคนเออเป็นไงครับทุกคนวันนี้นะครับ แปลกใช่ไหมล่ะทุกทีก็จะมาปักสล็อตนะครับแต่ว่าวันนี้นะครับก็มา แปลกไหมว่ามาเล่นบาร์ทำไมนะครับทุกคนเออนะครับ นี่นะครับมีเทคนิคลับนะครับแต่มันไม่ลับเว้ยทุกคนนี่นะครับ มาดูกันนะครับเทคนิคลับแต่ไม่ลับมันจะเป็นยังไงนะครับทุกคนอ่าทุกคนมาดูกันนะครับก่อนจะไปชมกันนะครับก็ขอฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe กดกระดิ่งกดติดตามก่อนนะครับผมอ่านะครับ อย่างแรกนะครับเราก็เลือกห้องที่เราคิดว่า อ่าตรงกับ เขาไพ่หรือว่าเทคนิคนะครับอ่าแต่ละคนก็จะมีเทคนิคการเล่นไม่เหมือนกันนะครับทุกคนนะวันนี้นะครับก็มี ทุนสามร้อยเจ็ดบาทนะครับคนนี้นะครับนี่ครับแดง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 มาหมดเลยนะครับทุกคนอ่าแล้วก็แทงย้อนมาเลยครับไปที่ player เลยนะครับทุกคนในเป็นไงครับผม เรามาดูกันนะครับเทคนิคลับแต่ไม่ลับนะครับผมวันนี้ไม่ได้มาเล่นสล็อตไม่ได้มาเล่นบาคาร่านะครับแต่ว่ามาเล่นไพ่นะครับทุกคนอ้าวสุดยอดเลยนะครับ วันนี้นะครับเราก็มาดูกันว่าจะเป็นยังไงนะครับผมเทคนิคลับแต่ไม่ลับนะครับทุกคนอ่า ทุกทีก็จะปั่นแต่สล็อตนะครับแต่ว่าวันนี้มาแปลกครับไม่รู้นึกยังไงมาปั่นบาคาร่าเล่นนะครับอ่า เรามาดูกันนะครับ ทุนสามร้อยบาทนะครับทุกคนอ่า นะครับก็ใครที่ชอบคลิปนี้นะครับก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe กดกระดิ่งกดติดตามให้ด้วยนะครับทุกคนโอ้ปอเก้าครับโอ้หวานเจี๊ยบครับทุกคนอย่างนี้ครับหวานหวานเลยนะครับผมนี่ครับเรียบร้อยปอแปดเดี๋ยวมาเทียบกับปอเก้านะครับ ยังไงครับหนึ่งร้อยมาแล้วครับผม สุดยอดครับสุดยอดสุดยอดเลยครับผมอ่ะนะครับแล้วก็แท่งที่ banker ต่อนะครับนี่นะครับเทคนิคลับแต่ไม่ลับนะครับใครอยากรู้นะครับว่า เทคนิคลับแต่ไม่ลับเล่นยังไงนะครับก็คอมเมนต์มาครับสำหรับคนที่อยากรู้นะครับผมอ่านะครับแล้วก็สำหรับคนที่ชอบเล่นบาคาร่าด้วยนะครับก็ลองเอาไปเป็นแนวทางได้นะครับส่วนใครที่อยากได้เทคนิคผมจริงๆนะครับก็คอมเมนต์มาได้เลยนะครับผมอ่านี่นะครับเทคนิคลับแต่ไม่ลับนะครับทุกคนนี้นะครับดูน้องคนนี้นะครับน่าจะอายุไม่เกินสิบเก้าปีนะครับผม นี่นะครับดูจากเบ้าหน้าแล้วนะครับน่าจะเป็นเด็กเรียบร้อยเด็กเรียนนะครับผมแต่ว่ามาหาอ่ารายได้เสริมนะครับทุกคนเออน่าจะประมาณนั้นนะครับ นี่ครับป๊อกสามครับผมว้าวสามกับสองไป สามกับสองไปทุกคน เรียบร้อยแล้วเราสามแต้ม ของเขา มากกว่าเราสอง เรียบร้อยครับทุกคน เป็นไงครับอ่ะลืมไปนะครับเราแทงแดงนี่หว่าเย็ดแค่ไปดูนู่น ไปดูน้ำเงินนะครับทุกคนเรียบร้อยนะครับพี่ <laughs> แล้วก็บวกมาอีกร้อยเก้าสิบนะโอ้บวกมาเกือบหกร้อยแล้วครับผมว้าวขายอีกบาทเดียวเอง ขายอีกสามสตางค์เองโอ้โหทุกคนใส่ไปเลยครับไปครับไปที่ banker ตัวเดิมนะครับ อนาคตจะดีได้เพราะใจมันรักนะครับทุกคนนี้นะครับวันนี้นะครับก็ แทงไปที่ banker ตัวเดิมนะครับผมยังไม่ย้ายไปไหนนะครับนี่ครับสำหรับคนที่ใครที่อยากจะรู้นะครับเทคนิคลับแต่ไม่รับเล่นยังไงนะครับผมก็คอมเมนต์มาได้เลยนะครับ เดี๋ยวจะมาบอกให้นะครับอ่านะครับไม่เคยกักอยู่แล้วนะครับทุกคน นะครับใครที่ชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ subscribe กดกระดิ่งกดติดตามให้ด้วยนะครับเปิดให้มาจ้าน้องจ้าน้องสาวของพี่เปิดมาสวยๆเลยนะครับสองห้าแต้มร้อยเก้าแน่นอนเรียบร้อยครับ อะไรครับเนี่ยน้องๆเขาหกแต้มนะครับทุกคนของเรา สามแต้มนะครับก็ ตาลอยนะครับทุกคนแบบนี้นะครับ เจอแบบนี้ตาลอยแน่นอนครับผมอ่ะไม่เป็นไรครับ เรายังเหลือสองร้อยนะครับทุกคน นี่นะครับเทคนิครับแต่ไม่รับนะครับทุกคนมันจะเป็นยังไงนะครับผมก็ ยังไงดีนะครับผมอ่ะไปครับตามเทคนิคเราเลยดีกว่านะครับ นี่ครับ สองร้อยนะครับไปที่ตัวเดิมนะครับ banker นั่นเองครับหรือว่า แดงนะครับสรุปสั้นๆเลยก็คือแดงนะครับทุกคนนี้นะครับวันนี้นะครับก็มาเล่นบาคาร่าเทคนิคลับแต่ไม่ลับนะครับทุกคนจะเป็นยังไงน้อง สาวอายุสิบเก้านะครับผมเป็นคนแจกไพ่ให้นะครับผมนี่นะครับโอ้เป็นไง บ่นอะไรงึมงำงึมงำนะครับผมไม่ได้ยินหรอกนะครับ บัดมา อะไรครับเนี่ยน้องๆ สองสองแต่โอ้เราก็เก้า นี่นะครับเป็นไงครับผมร้อยเก้าสิบเป็นไงครับ บอกแล้วนะครับนี่ครับไอที่เสียเมื่อกี้นะครับผมหลอกไงตั้งใจแทงคลิปนะครับแต่รอบนี้เอาจริงครับเลย ได้มานะครับผมนี่นะครับก็มาเท่าเดิมนะครับผมตอนนี้นะครับ อ่าเป็นไงครับเทคนิคลับแต่ไม่ลับนะครับทุกคนใครอยากได้ก็คอมเมนต์มาได้เลยนะครับว่าเทคนิคลับแต่ไม่ลับเล่นยังไงนะครับทุกคนอ่าแล้วก็สลับไปที่ player นะครับทุกคนนี้นะครับ เราไม่ได้มาปั่นสล็อตนะครับสำหรับใครที่เคยเห็นจะปั่นสล็อตนะครับวันนี้ก็เปลี่ยนแนวบ้างนะครับ เออนะครับผมก็เลยมาปั่นบาร์ดูบ้างนะครับเออก็เล่นจริงๆก็เอาจริงคนเล่นก็เล่นหมดนะครับไม่จำเป็นต้องเล่นเล่นอะไรนะใช่ปะล่ะอ่านะครับผมก็ประมาณนั้นนะครับผมก็ feel นั้นเลยนึกอยากเล่นแล้วก็เล่นนะครับผม แต่วันนี้นะครับขออนุญาตมาปั่นบาร์แล้วกันนะครับทุกคนก็ใครที่ชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe กดกระดิ่งกดติดตามให้ด้วยนะครับเรียบร้อยครับผมป๊อกแฟครับ โอ้โห เจ็ดแต้มยังมาคุยครับผมเจ็ดแต้มยังมาคุยครับอย่างนี้ค่อยชื่นอกชื่นใจเลยครับก็กลับมาเท่าเดิมอีกแล้วนะครับทุกคนเป็นไงครับ ก็คนมันแม่นนะครับก็เล่นหมด เขาเรียกปมปราจารย์เลยนะครับผมก็โอ้โหเป็นการโอ้โหหวานเจี๊ยบนะครับผมอ่ะ นี่ครับมั่นใจนะครับไม้นี้นะครับ เทคนิคบอกว่ามันต้องสลับกันแน่นอนนะครับอ่าน้ำเงินแดงน้ำเงินนะครับต่อไปแดงแน่นอนครับใส่หมดตูนหมดดาก เหลือแต่ ว่าจะถงหมอยมาแทงแล้วนะครับตอนนี้นะครับหมดแล้วนะครับเหลืออยู่สามสิบสตางค์นะครับทุกคนนี่นะครับก็ มาดูกันนะครับมาลุ้นกันนะครับไม้สุดท้ายนะครับที่จะโชว์ในวันนี้นะครับทุกคนเรามาลุ้นกันครับทุกคนเป็นยังไงนะครับเปิดไพ่มาเลย เปิดไพ่มาครับเปิดไพ่มาครับเปิดไพ่มาเนี่ยก็ตบซะนี่เออโหเนี่ย เป็นคนโหดร้ายใจร้อนมากเลยนะครับบอกก่อนเปิดมา หกแต้มปากก้าครับเรียบร้อยตาลอยครับแบบนี้ตาลอยครับแต้มเดียว ก็ไม่ให้นะครับทุกคนเรียบร้อยครับ นี่นะครับที่มาของคำว่าหมดตูดเพราะสูตรเฮียนะครับผมนี่นะครับเป็นแบบนี้นี่เองนะครับเทคนิครับแต่ไม่รับนะครับทุกคนเออนะครับใครที่ชอบคลิปนี้นะครับก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe กดกระดิ่งกดติดตามด้วยนะครับผมแต่วันนี้นะครับก็ฝากไว้เท่านี้นะครับทุกคนวันนี้ขอตัวลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ
From London to Taiwan, I've been all.